สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับกับบ่าวหมีพาเลาะพาแซ่บมีแต่อ้วนไปนาเงินใส่บ่ทันพ่อครับผม ก่อนกลับกรุงเทพครับ แวะมาเบิ่งสวนแหน่จังน้อยครับผม บักลำไยเนาะ ไอ้หมะเงาะครับพี่น้อง กำลังเป็นดอก ไม่ใช่เงาะไหม
ไม่ใช่ เงาะจะเป็นอย่างนี้เหรอ
เงาะนะนี่
เนี่ยเงาะต้องอย่างนี้
นี่ก็เงาะ นี่ครับสวนซื้อไว้แล้วครับนี่ นี่บักเงาะกำลังออกหน่วยครับพี่น้อง สงปีใหม่ อีกเดือนสองเดือนน่าจะสุกแล้วครับนี่ ครับส้มโอครับผมโอ้มีหน่วยอยู่ตลอดพี่น้อง นี่ส้มโอครับผม ให้ลุงเราดูแลเนาะครับลุงอยู่บ้านให้ลุงดูแล ส่วนบ่าวหมีกับยุงเทพครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูนี่เงาะอีกต้นหนึ่งครับ พาไปดูนี่ต้นทุเรียน พาไปบักม่วงเบาครับผม ที่มีหน่วยบ่ ครั้งที่แล้ว เนี่ยมาเบิ่งมะพร้าวนี่ก็แม่นเบิดนะครับนี่
อ๋อพี่ก็บอกนะ
เบิ่งสวนครับผม เอาอีหลีกับ บ่แม่นสวนบ่าวหมีหรอกครับ <laughs> สวนป้าครับผม ป้าอยู่เมืองนอกเนาะ เขียนอะไร หนึ่งกิโลเมตรอะไรก็ไม่รู้
สู้ๆนะคะ
เนาะ ไม่รู้
ไปทางนู้น
ป้าซื้อไว้แล้วก็ให้ ลุง อยู่บ้านเราดูแลทาเนาะครับนี่ เป็นสวนเงาะสวนเงาะสวนทุเรียนครับ อันนี้อันนี้ลำไยนะเออ นี่น่าจะเป็นลำไยครับกำลังออกดอก นี่ยังไง ผมมันเป็นลำไยเหรอพี่น้องโอ้ กำลังออกดอกเลย ทำไมมีแมงอันนี้เต็มเลยอ่ะ คือกุดจี้เนี่ยพี่น้องเนี่ย เขามากินเกสรอ๋อมากินเกสรดอก อันนี้น่าจะเป็น ลำไยบ่พี่น้อง บ่มีมันลำไยนะ ครับ มะม่วงเบามีหน่วยบ่เนาะ มันมีอยู่ต้นเดียวมั้งจักหรือสองต้นนี่แหละครับ อ๋อ นี่เขตแดน เอ้าได้หน่วยหนึ่ง ใช่มะม่วงเบาเหรอ อันนั้นไม่ใช่มะม่วงเบานี่
ใช่เนี่ยได้ต้นนี้
เหรอมะม่วงเบามีต้นเดียวเนาะ
นะมะม่วงเบาต้นโน้น
เหรอแล้วต้นอะไรเนี่ย
นี่
เหรอ
ดอกไม้สีทอง
อ๋อดอกไม้ทอง มันมะม่วงเบาไม่มีลูก บ่มีก็ไม่ได้กินแล้วพี่น้องอ๋อ ลำไยกับว่าท่านเป็นหมากต้นหมากกาแฟด้วยครับนี่ ต้นหมากกาแฟก็มีครับพี่น้อง ตอนกลับกรุงเทพก็แวะมาดูสักหน่อยครับผมนานๆที งวดที่แล้วมานี่บ่ได้มาครับ สวน ไทยป่าเราเบิ้งครับป่าเราอยู่เมืองนอกเจ้าของตัวจริงเรา อยู่เมืองนอกครับ แต่ป่ามาเบิ้งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แชร์ไปหลายๆเด้อป้าเด้อเจ้าของสวนก็ได้ มีต้นทุเรียน อีกจักปีจังสิได้กินหมากทุเรียนพี่น้อง ยังต้นน้อยอยู่ครับ อันนี้ก็มะม่วงอีกต้นหนึ่งอันนี้แต่ ไม่เป็นมะม่วงเบาหรอกครับนี่น่าจะเป็นเขียวเสวยหรือเปล่า กำลังออกดอกครับ เงาะเงาะกำลัง นี่ ออกดอกเต็มเลยครับ นี่ลำไยใช่ไหม
น่าจะใช่
น่าจะเป็นลำไยแหละพี่น้อง นึกว่าจะได้กินเงาะไม่ได้กินนะพี่น้องมันยังไม่สุก มันมีทุกต้นนะดกนะ เป็นลูกทุกต้นครับผมนี่ แต่มันยังไม่สุกครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อ สโมมีลูกหนึ่งลูก นี่ แต่เงาะดกครับพี่น้อง เงาะดกอีหลีเลยครับนี่ เอ้ยดก แต่พอท่านได้สุกพี่น้องเลย มีต้นสตอด้วยนะครับฝั่งนู้นต้นสตอ แต่พอมีหน่วย นี่มีป่าพร้อมเลยพี่น้อง ปลามีบ่อปลาด้วยนะครับ มีป่าอยู่เด้อครับอยู่นี่ เป็นป่าตะเพียนครับผม นะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิไว้เท่านี้แหละครับ เดินทางกลับกรุงเทพต่อนะครับผม อันนั้น สานั้นนี่ก็มีป่านะครับ ตอนนั้นเพิ่นมาเอาโตนู่นบักใหญ่เลยครับผมน้ำมันแห้งแล้ว อืม สระ ต้นสตออยู่พุ่น บ่มีหน่วยครับ มารอบก้อนนั่นตอนสงกรานต์นั่น มัน มันมันเริ่ม ออกหน่วยแต่มันบ่จับครับพี่น้อง สตอครับ เลยบ่ได้กินหน่วยครับต้นสตอ อ้าวละพี่น้องเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับกรุงเทพต่อบัดนี้ มาถ่าย